ช่วงเฮฮาหน้าร้าน ตอนความสุขของโซฮาน
เอ้ยโอเคเว้ย วันดีวันดี
เดี๋ยวนะตัว
ค่ะ
ถ่ายรูปคู่กับสาลีหน่อย
ใครนะ
สาลี แล้ววันนี้ถือว่าเป็นวันพิเศษของตัวแล้วกันวันเกิดของตัวตัวอยากได้อะไรบอกมูลี่มา
เมื่อกี้สาลี
ชื่ออะไรวะ
สาลี
สาลี
เปลี่ยนชื่อใหม่ดีกว่า
เป็นชื่ออะไร
เป็นป๊อปเปอร์
โอ้ยหุ่นกับป๊อปอาย ป๊อปอายเขาเป็นกินผักขมไอ้นี่ดูดผักขม ป๊อปอายสิไป
ในฐานะเป็นวันคล้ายวันเกิดของป๊อปอายโอ้ยพังมาแล้วกู วันคล้ายวันเกิดของตัว
นี่นะตกลงนี่แฟนพี่
ก็แฟนกันไง
เอ้า
คบกันมานานแล้ว
แล้วชาติทำผมอ่ะ
โอ้ย นั่นไม่เอาแล้ว
เขาไม่เอาพี่เหรอ
ครับ
เอ้า
ตั๊กเต้นไม่เป็นอ่ะ ตั๊กถาม
พี่ไม่เอาเขาเหรอ
เห็นนิ่งๆอยู่ไง
หันไปทางนู้น
เสียบให้เลย
แต่ว่าวันนี้วันเกิดตัวตัวอยากได้อะไรตัวบอกมาจะเป็นพระอาทิตย์พระจันทร์เขาให้ได้ทุกอย่าง
งั้นขอดาว
เดี๋ยวค่ำๆเดี๋ยวเขาดึงให้ นะ
ไม่ใช่อย่างนั้นเอาจริงๆแล้วนะ
ขอมาเลย
ขอ
ขออะไรจ๊ะ
ให้พี่ออกไปจากชีวิตได้ไหม
ได้ไหมขอร้องออกจากชีวิตเพื่อนฉันเถอะ
พูดเล่นใช่ไหม
จริง
อยากน้ำตาเช็ดหัวเข่าเหรอ
ลุงเฮ้ย
ตรงนี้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  ตามพี่มานี่มาพักร้านนี้ก่อน นี่นั่งก่อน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 นั่งตรงนี้
อะไรโว้ยไม่ตามไม่ได้เลย
เมามากเลยมึงมานั่งก่อน
เดินมา เป็นคนเดินมาแท้ๆเดินมาด้วยกันไม่ต้องมาจับเจ็บอะไร
ก็มึงจะล้มอ่ะกูก็พยุงมึงไง
ล้มตรงไหนไม่มีทางยืนเอาเนี่ยยืนมึงดูแหละ เนี่ยเหมือนล้มมาแต่ไม่ล้มอ่ะ เนี่ย ตายอยู่เงี้ย
แต่มันโยกเหมือนจะล้ม
ทำไมไม่เป็นไร
นี่ห่วงนะ
เหมือนล้มเนี่ยน่ะโอ้
เดี๋ยวหัวฟาด นั่งก่อน
ทำไมแอคใส่สูตรเพื่ออะไร
เฮ้ย มึงเมาแล้วก็ปากไม่ดีนะขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับ
น้องชายผมเมา โทษทีโทษที
รู้จักเขา
มึงไปรู้จักเขาตอนไหน
รู้จักเขา นี่เป็นใครเนี่ยชื่ออะไร
กูนี่กะได้บินแน่เลยวันนี้
บินอะไร ไปบินอะไรไปซื้ออะไรมาให้บินอ่ะ นะ
ไก่นอก
กาเลย
นะขอโทษ
ก็
นี่ก่อนก็ไหลแล้วเอาคุยกับเขาเฉย
มึงไปก้าวร้าวนี่เขารุ่นพ่อมึงแล้ว
เอ้ยเปิดกุกนี่ผมคนมีต่อมาคารวะ เออ ไอ้
แจ๊ด
ทำอะไร
มึงใช้มือสิไปใช้เท้าเขี่ยเขาอะ
มือกอดเขาอยู่เนี่ยเออมือผมกอดเขาอยู่แล้วผมทำไง
นี่ถ้ามึงเจอคนใจร้อนมึงโดนไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยโถพี่เป็นไงเอาไหมเนี่ยผมอะ
วันนี้พี่มีธุระต้องบิน
อะไรปีเปิดอะไร โอ้ยมันต้อยจะกำเมาเนี่ย
ไปที่อื่นไป
พี่มีธุระต้องบิน
อ๋อบินไปไหนพี่
ไปที่อื่น นะขอโทษนะ ชอบไปนู่นเลยไปแล้วเดี๋ยวก็มีเรื่องมีราวมึงเนี่ยเมาแล้วเป็นคนอย่างนี้ตลอดเลย ไม่เอาเดินดีๆก็มึงจะไปชนเขาอะ
ๆเดินดีแล้วไม่ต้องจับ เดี๋ยวดูดิเดี๋ยวดูดิอย่าหาว่าเมาไม่มีสติเดินได้ดูเดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยวก็มีเรื่องอีก พี่ขอโทษน้องชายผมเมาน้องชายผมเมา
ถ้ากางเกงกูยับมีเรื่องนะ
นี่มานั่งนี้ก่อนมานั่งนี้มานั่งนี้ ไอ้แจ๊ด
เดินได้เดินได้
มึงจะไปเหนียวเขาทำไม
พี่เอาคอมาใส่มือผมไหม ผมเดินมันอยู่เงี้ยพี่เอาคอมายัดกันเลยอะไร
เฮ้ย ไอ้แจ๊ดมึงใจเย็นพี่ขอโทษนะ
เพื่อนเมาป่ะ
น้องชายผม
ถ้าเพื่อนเมาพาไปนอนเลย
ครับครับครับโทษทีโทษทีพี่สวัสดีครับ โทษทีนะพี่ขอโทษที
สวัสดีครับสวัสดี
เอาออกไปเอาออกไป
ไปแล้ว นี่มึงเมาทีไรนี่อะไร
สวยเนี่ยเนี่ยสวยแหม อีร้านนี่ร้านอะไรร้านลาบเนี่ย พี่สั่งปลาดุกย่างอ่ะ
ไหนปลาดุกย่าง
เนี่ย กินด้วยเลยอะไรอ่ะตัวเลอะเลยปลาดุกเลี้ยงเนี่ย
ไม่ใช่ปลาดุกนะ
เฮ้ยไอ้น้องไอ้น้องเฮ้ยบอกเพื่อนด้วย นี่หน้าเพื่อนพี่
ไม่อย่าไปว่าเขาเลยให้อภัยคนเมาอย่าไปถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา
ครับครับไปเร็วเร็วๆไปนั่งนี่เลยไปนั่งนี่เลยมึงนี่หาเรื่องจะอะไรเนี่ยอะไร
พี่ว่าผมเหมือนลิงอ่ะ
มึงมาหูแว่วยังไม่มีใครพูด
สภาพเหมือนโจรมากมึงอะ
ถึงกูจะเหมือนโจรแต่ก็อ่อนโยนกับจุดซ่อนเร้น เอาสิไม่อีกเลย
เฮ้ยมึงเจ๋งเหรอ
เอ้าเจ๋งไม่เจ๋งกินปลาทูไม่จ่ายไว้อ๋อ
ปลาทูอะไรโอ้ มานั่งนี่
แล้วดิ
นั่งนี่ก่อน
มันไปจงมันเจ๋งอะ
นั่งก่อน รอพี่แป๊บนึง
ได้
นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆน้องจ๋าที่นี่มีนมรสชาติออกเบียร์ขายไหม
ไม่มีหรอกค่ะพี่มีแต่นมข้นหวานๆรสสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตงาดำหรือจะชงเป็นนมร้อนก็ได้นะคะพี่
โอ้งั้นดีเลยเอามา2 แก้ว
ได้ค่ะ
นั่งดีๆนั่งดี
ๆไป
ไปไหนอะจะไปไหน
แป๊บนึง
มึงจะไปไหนเนี่ย
น้อง พี่ขอไอ้
หลับเลย อะไรอะ
ผมว่าพาไปนอน
ไปนอนที่โต๊ะนี่ไปนั่งที่โต๊ะหลับนี่
ดูจากพื้นที่
จะคุยอะไร
พี่
ไอ้น้อง
ทุกคน
กลับไป
ไป
เดี๋ยวกินนมแล้วไปละอะไรอีกแล้ว
ไปที่อื่นน้องไป
เฮ้ยน้องกินเหล้ามาเลย
ไปที่อื่นน้อง
อะไร
เจอไหมเนี่ยเคยเจอไหมเนี่ย
เฮ้ย
เจอที่ร้าน
เคยเจออะไรพูดดีนี่เพื่อนพี่
ไอ้นี่ผมทำงานอยู่
คุณทำงานที่ไหน
ผมเป็นแบบผู้จัดการตรง RCA อ่ะ มีหน้าผู้หญิงตรงข้ามรุ่นเก่าอ่ะ เป็นร้านนะโอ้
มั่วแล้วไปเร็วไอ้คนละคนแล้ว
พิตตี้นะพิตตี้เลยนะ
มานี่นั่งนี่เดี๋ยวมีเรื่อง
ป้ากามเลยป้ากาม
พี่ผมขอโทษนะผมขอโทษนะครับ นี่มากับมึงนี่กูเดินไหว้เป็นสสเลยเนี่ยไอ้เวร
อย่าสนใจเลยอย่าสนใจเลย อ่ะพร้อมนะ
Happy birthday
รอมั่งนี่แฟนกู Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy
ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น To you
เฮ้ย ไอ้แจ๊ด นี่มันเพลงไม่เป็นมงคลเลยไอ้บ้าเฮ้ย
เมาก็เอาไปสิ
เก๋าอย่างไหนเนี่ยนี่คือเก๋ามาจากไหน เป็นคนเก๋ามาจากไหน
ผมไม่เก๋าเลยผมทำธุรกิจผมคนทำมาหากิน
เก๋าอย่างไหน
เฮ้ย
เก๋าอย่างไหน
เฮ้ย
เก๋าอย่างไหนอ่ะ โอ้โหกองหลัง
เอาออกไปดิเอาออกไปเลย
หล่อตัวนี่หล่อเล่นมุกจะมีมีดแทงเลย
พอแล้วไอ้บ้าเอ้ยอย่าไปยุ่งกับเขา
เฮ้ย
พี่ผมขอโทษนะ
ไอ้ตั๊ก
พี่ผมขอโทษ
ไอ้คนเมาเราไม่ว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมาแต่ไอ้คนเนี้ยมันรู้เรื่องไม่ห้ามเพื่อน
โอ้พี่ผมก็ขอโทษแล้วไงครับ
ไอ้ตั๊กเคลียร์เลย
มึงก็มากับเพื่อนมึงหัดคุมหน่อยสิวะ
ไม่คุมหน่อยวะ
มานี่ก่อนมึงก็มาเดี๋ยวมึงมากับกู มากับกู
ขนาดวิกติดเลย
เฮ้ย
แต่เมาไม่ดูหน้าเลย นี่มึงมากับกู
ใส่วิกติดแล้ว โดน
นั่งเงียบๆไอ้นี่เดี๋ยว ตีเลย ต่อไปนี้ไม่ต้องไปไหนกับกูเลยถ้าจะไปก็ไปกินข้าวแล้วก็กลับไม่ต้องไปกินเหล้า
ไอ้ตั๊กเคลียร์ตัวนี้
ไม่จบแล้วไม่จบแล้ว
มันคือวันดีนะเว้ยวันนี้แล้วอยู่ดีๆเห็นไหมเนี่ยแหกปาก2 ครั้ง 3 ครั้งแล้วนะ
ก็ผมขอโทษแล้วไงพี่ก็ผมขอโทษพี่
เสียงเหรอ
ผมไม่ได้ขึ้นเสียงพี่ผมขอโทษผมขอโทษ พี่ผมไหว้พี่แล้วก้มขอโทษพี่ตบ
ไม่แคร์หรอก ถ้ามึงรู้ว่ามันเมาอย่างเงี้ยคุมมันหน่อยสิวะ ฮะ กูจะทำยังไงกับมึงดี
ไม่ใช่ผมจะหมุนไปทางไหนดี ไม่ใช่จะทำยังไงกับกูดี กูจะไปไม่ถูก มึงเห็นเขาทำอะไรกับพี่ไหมเนี่ย
ฮะ
มึงนั่งดูเฉยเลยเนี่ย
เอ้าก็ไม่เห็นบอกให้ทำอะไรก็บอกก็ดู
มึงก็ทำอะไรสักอย่างสิขอโทษเขาก็ได้
โอเคทำอะไรสักอย่างมึงทำพี่กูอีกทีเว้ย ไงทำอะไรสักอย่าง
คือไม่ใช่แบบนี้
โถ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 ช่างเป็นเพื่อนที่น่าคบสุดๆไปเลยค่ะ